สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Stickman vs Craftman นั่นเองนะครับผมก็เป็น Stickman ปะทะตัวละครจาก Minecraft นั่นเองเขาให้เราอัปเกรดตรงนี้เราก็อัปเกรดไปได้สักเล็กน้อยครับ3เลเวลถ้าจะอัพเลเวล4ก็ต้องใช้เงินอีก110เหรียญตอนนี้เราเหลือแค่50เหรียญไม่พอไปลุยเก็บตังค์กันก่อนดูซิว่าเป็นยังไง โอเคครับผมก็จะเป็นแบบนี้มันก็คือเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเป็นการที่เราจะต้องมาสู้กับตัวละครใน Minecraft นั่นเองนะครับก็จะมีซอมบี้พวกนี้ ไหนลองต่อยทีนึงดิโอเค ตัวแตกกันไปเลยทีเดียวเฮ้ย creeper ครับมันจะระเบิดใส่เราไหมครับมันจะเหมือน Minecraft ขนาดนั้นไหม ลองดูลองดูมาละแดงละอ๋อระเบิดโอเค ระวังระวัง creeper มันโหด เฮ้ยอุ้ย ไม่พ้นโดนดอกที่สอง Skeleton Archer ครับ โอ้ย เห็นแล้วแหละแต่มันหลบไม่ทัน อัพอีกหนึ่งเวลโอเค เราสามารถกระโดด2จังหวะแบบนี้ได้นะครับกดกระโดด2ครั้งนั่นเองแล้วก็ dash ไปข้างหน้าแบบนี้ได้ ได้ดาบมาแล้วฟันหมูโอ้ยหมูนี่ก็โหดเหลือเกินฟันฟันถอยๆดีกว่านะครับ แบบนี้น่าจะดีกว่า วิ่งหนีแบบนี้ dash แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว ไอ้นี่มันชอบมาอยู่ในจุดที่เรามองไม่เห็นมันอะ ไม่พร้อมจะหลบอะไรเงี้ยตรงนี้เป็นลิฟต์ขึ้นลงโอเคกระโดดอ้าวไม่ถึงโถเราสามารถกระโดด2จังหวะขึ้นไปได้เลยจะมีลิฟต์ทำไมครับอุ้ยข้างล่างเป็นซอมบี้ ตีไปหนึ่งที เราสามารถ combo ได้นะแบบนี้ครับ2ทีคอนซอมบี้ก็ตายแล้ว เอาอีกแล้วดีคราวนี้ไม่โดนเรา มันชอบมาอยู่ในจุดที่เราแบบไม่พร้อมจะหลบอ่ะ โอเคผ่านด่านครับ อัพเวลอีกหนึ่งเวลป๊าบเรียบร้อยไปเก็บตังค์ต่อเฮ้ยไอ้นี่มันอะไรครับฮักกี้วุกกี้อ๋อเป็น skin เป็น skin เป็น skin ได้ ป้าบฟาบเรียบร้อย ป้าบป้าบตายไป เอาอีกแล้ว ไอ้นักธนูกระดูกนี่ Skeleton Archer นี่เราแทบหลบมันไม่ได้เลยนะ ตรงนี้มีแอปเปิลด้วยครับน่าจะเอาไว้ฮิวเลือดแต่ว่าจะต้องดูโฆษณาถึงจะซื้อได้ตอนนี้พี่ยามปิดเน็ต ก็เลยจะไม่สามารถฮิวเขาได้เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮักกี้วุกกี้ไม่จำเป็นต้องฮิวอยู่แล้ว อุ้ย golem ครับผม เป็นมิตรหรือเป็นศัตรูศัตรูแน่ๆดูจากลักษณะแล้วนั่นไงเฮ้ยเกือบโดน หลบ dash ออกมา dash ออกมาแบบนี้ dash หลบ dash หลบมัน stun โอเค โอ้ยหมูนี่ก็กัด <laughs> โดนหมูกัด หน้าขายหน้า เยี่ยม คุณชอบ skin นี้ไหม สามารถซื้อได้ด้วยตังค์ 3,000 เหรียญ เดี๋ยวก่อนใจเย็น อัปเกรดต่อไปแล้วลุยต่อ เฮ้ย คราวนี้แปลกๆครับ เจอบอสครับผม เป็นบอสแรดแฮะ ลงไปลุยกับมัน โอ้ยทนควิด เฮ้ย มันมึน มันมึน อ๋อ เราต้องรอจนกว่ามันจะมึน โอเค ได้ บอกให้รอ ถ้าเรา dash อ๋อ ไม่ต้อง dash ไม่ต้อง dash มันมึนพอดี ตายไป บอสแรกๆก็จะไม่ยากเท่าไหร่เนาะ โอเค จบแล้วครับ สู้กับบอส อัพเวลอีก เราก็อยากจะให้เลเวลเราเยอะๆนะครับ คราวนี้ลงมาป้อมนรกแล้วแฮะ ก็จะเป็น dungeon นะ เป็น dungeon นะครับ ประมาณนี้ ศัตรูก็จะเป็น dungeon ในป้อมนรกทั้งหลาย ปึ๊บ เราจะได้เจอกับบลาสหรือเปล่า ตายไป แมงมุมอะไรเนี่ย ตายไปครับ เฮ้ย สู้ได้อยู่นะ Enderman โอเค ต้องอยู่บนๆแบบนี้ครับ เขาจะตอบโต้เราไม่ได้ มา นั่นแหละ ตายไป มันเหมือนเป็นบั๊กนะครับ เขาตอบโต้เราไม่ได้ เรายืนอยู่สูงว่า เอาอีกแล้ว แดชหลบธนู หลบได้ที่ไหนเรา <laughs> จะแดชทะลุธนูซะหน่อย หลบไม่ได้ครับ จำไว้ จำไว้ ธนูแดชหลบไม่ได้ ต้องกระโดดหนีอย่างเดียว เอ้า อันนี้มันโคจิโร่หรือเปล่า ที่เป็นแก๊งล็อกเก็ตในโปเกมอน ต้องดูโฆษณาถึงจะเอามาใช้ได้ เราปิดเน็ตไปแล้วจะไปดูได้อย่างไร มาครับ ต่อยมัน กระเด็นไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แมงมุมพวกนี้ ตายไป ตายไปนั่นอะไรครับ แมงมุมแบบเดินได้ครับ ตายไป เฮ้ย โอ้โห แตกตัวแตกกลายมาเป็น2ตัว เอาแต่เราก็ยังสู้ได้อยู่ดีเนาะ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ตายไป ตายไป ก็เป็นแค่มอนมาให้เราเก็บเหรียญเฉยๆ มีดาบด้วยเว้ย ต้องระวังครับ คราวนี้มีกับดักครับ รอให้ creeper มันระเบิด ระเบิดไป ต่อยไปทีนึง แล้วปล่อยมันระเบิด โอเค Enderman สู้เราไม่ได้ ถ้าเราอยู่เหนือกว่าเขา อยู่สูงกว่าเขา เฮ้ย ไอ้เนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันตัวอะไรครับ มันปล่อยเลเซอร์ได้ด้วยเหรอ minecraft มันมีตัวแบบนี้ด้วยเหรอวะ มันเหมือนเป็น Enderman รวมกับ ฮักกี้วุกกี้ มีใครปล่อยอะไรมาด้วยครับ ตายไป เรียบร้อย มา ไปฉากต่อไปเลยครับ อัพเวลอีกทีหนึ่งโอเค skin โจ๊กเกอร์ครับผมเราเก็บไม่ได้เพราะต้องดูโฆษณานะโอเคเก็บไม่ได้ไม่เป็นไร วันหลังค่อยใช้ก็ได้ครับ skin โจ๊กเกอร์เดี๋ยวก่อน เราต้องหนีออกมาจากตรงนี้ก่อน แมงมุมตายไป dash มาเก็บตัวนี้ให้เรียบร้อยเก็บเหรียญให้เรียบร้อยครับไปครับลุยกันต่อครับผม ตรงนี้มี Enderman ไม่เท่าไหร่ เราอยู่ต่างระดับจากเขาเราสามารถที่จะหลบการโจมตีได้ ดาบหนีปึ๊บโอเค ยืน Enderman โดนเรายืนข้างล่างเขาก็สู้เราไม่ได้นะ น่าสงสารจริงๆใน Minecraft นี่อย่างโหดมาอยู่ใน Stickman นี่อย่างกาก ไปครับลุยกันต่อไปครับข้างล่างมี creeper และมีกล่องด้วยล่อมันให้มันระเบิด โอเคแล้วเราก็มาเก็บของ ข้างบนมีเกาะข้างบนมี skeleton archer นะครับต้องระวังโอเคหลบได้ เตะทีหนึ่ง เตะสองทีเรียบร้อย ในที่สุดเราก็หลบ skeleton archer ได้ ระเบิดกันไปครับ ล่อเขาล่อเขา เขาทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเราอยู่ต่างระดับนะครับ แล้วก็แมงมุมพ่นใยตายไปซะ เฮ้ยโอ้โหเราโดน damage ด้วยเหรอเมื่อกี้นี้ เราว่าเราหลบดีแล้วนะครับ เหลือตัวสุดท้ายของด่านนี้ ต่อยไปตัวแตก ปึ๊บ ไปด่านต่อไปเลย ชอบ skin นี้หรือไม่ skin เครโทส ยังไม่มีตังค์ซื้อเดี๋ยวก่อนปิดเน็ตอยู่ด้วย คราวนี้เป็นบอสอะไรครับผม ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ แก๊สเนาะ แก๊สเทียหรืออะไรจำชื่อไม่ได้นะครับ ช่างมันครับเราไม่ได้อยากจะจำชื่อเขาอยู่แล้วเรามาเพื่อจัดการกับเขา เวลเราเยอะ ยิง โอเคจบ ตรงนี้มีบอลพิษของเขาด้วยเป็นชูริเคนดาวกระจาย ว่าเราเก็บได้ด้วยเหรอหรือไงครับ ไม่รู้เหมือนกันไปแล้วครับผ่านแล้วครับบอสตัวที่2โอเคผมก็เป็นเกมที่เล่นได้เพลินๆนะพี่อาร์มว่าสำหรับคนที่ชอบเจ้าตัวขี้ก้างแบบนี้นะครับสติ๊กแมนนั่นเอง <laughs> ก็กลายเป็นสติ๊กแมนปะทะ Minecraft เลยเนี่ย เดี๋ยวผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stickman vs Craftman ก็ต้องขอตัวลาไปในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม